ทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตล้วนเป็นครูบางคนดีใจหายบางคนร้ายจนหน้าหวาดกลัวบางคนทำดีไม่หวังผลบางคนทำทุกอย่างต้องได้กลับคืนบางคนทำเร็วเพราะเผลอบางคนทำเร็วอยู่เป็นนิดบางคนต่อหน้าดีรับหลังคบไม่ได้บางคนเลวทั้งต่อหน้าและรับหลังเจอใครมาบ้างให้เก็บไว้เป็นบทเรียนประสบการณ์ที่ล่วงเลยมาอย่าให้ผ่านไปโดยที่เราไม่เก็บมาเตือนใจตนว่าคนมีหลากหลายรูปแบบ เราเจอคนแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเป็นคนแบบไหนเขาไม่ดีอย่าทำไม่ดีเรียนแบบเขาเขาไม่ดีให้เห็นโทษของการทำไม่ดีจากเขาสอนตัวเองได้บอกตัวเองได้แยกแยะดีชั่วได้ชีวิตจะไม่อับจนหนทางเราพยายามวางแผนชีวิตเพื่อวันข้างหน้าจนลืมไปว่าวันนี้ก็คือชีวิตใช้ชีวิตง่ายๆเดินไปอย่างเงีบเยบๆก้าวทีละก้าวจำสิ่งที่น่าจดจำและทำในสิ่งที่ควรทำรู้ใจทำอะไรก็ได้ เข้าใจทำอะไร